ขอต่อด้วย
คืนนี้ว่าจะไปนวดว่ะ เปิดได้เหรอ
ฮะ
เขาเลิกเคอร์ฟิวแล้วใช่ไหม
เหยียบกันเองนั่นแหละ
ไม่ไหวว่ะ
แล้วคืออันนี้อัดอยู่เนี่ย
ฮะ
ฮะ อัดอยู่เหรอ
ใช่
จริงปะเนี่ย
จริง
อัดทำไมเนี่ย
โอ้โหสภาพ
เดี๋ยวเขาก็รู้ว่าพัง
ก็เบื้องหลังไง
เดี๋ยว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 เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาเลยเอาใหม่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โจแจ๊บ
อ้างแจ๊บครับ
เอ้ยเกือบไม่ทันแล้วนะ
เออ
เบ็ดแจ๊บค่ะ เนื่องจากเด็กๆถามมาเยอะ พี่เบสคะผมอยากตัดโฆษณา จะเริ่มยังไงดีวันเนี้ยเบสก็เลยจะมาอธิบายเรื่องการทำงานโฆษณาเนี่ยตั้งแต่เริ่มจนจบงานโฆษณาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อืม
ด้วยประสบการณ์ที่เป็นฟรีแลนซ์มา ถ้าผิดๆถูกๆไงก็ขออภัยไว้ด้วย
ไม่ต้องขออภัยเราเราโออาเลยมันเป็นสไตล์เรา
มัน ใช่มันเรียกว่าแล้วแต่ประสบการณ์ที่บุคคลคนนั้นจะพบเจอดีกว่า
เก็บยานวดกันไหม ก่อนเริ่มเลยได้ไหมเดี๋ยวเราจะรีวิวโต๊ะทำงานที่ใช้งานในชีวิตจริง
อ่ะ นี่คือตัวนี้
ครับ
ไอ้พวกอุปกรณ์ที่วางรกๆเนี่ยมันใช้ทำอะไรบ้าง แล้วอันเนี้ยยานวดเนี่ย มันเป็นของที่ต้องติดห้องติดโต๊ะไว้เนี่ยดูดิ
คือถ้าขึ้นไปข้างบนนะก็เจออีกสองหลอด
คนที่เป็น editor อะทำงานอะอย่างต่ำๆอะเจ็ดแปดชั่วโมงขึ้นไปที่นั่งเนี้ยแล้วจะไปนวดก็ไม่มีเวลาไปนวด
อืม
และยาเนี่ยวันเนี้ยโคตรดี
ใช่
คือพี่โจมันมาปล่อยของ
ก็ตอนนั้นน่ะเวลาผมนั่งทำงานผมไปดูช่องพี่ต่อกับพี่จีนบิวเฟเดอร์เขาก็บอกว่ายา Mr.klein อ่ะมันแก้ได้จริงๆผมซื้อมาทุกยี่ห้อแล้วไอ้พรีเซนเตอร์เนี่ย
<laughs> ทีเนี้ย
อ่ะ พามาทรงแนะ
เออ
แนะนำไป
นี่เป็นความใฝ่ฝันเลยนะเนี่ยอยากเป็นพรีเซนเตอร์ยานวดมาก
เออ
อืม
ใช่เบนเคยเล่าให้ฟัง
Mister Klein นะคะ Mister Klein นะคะ
ถือดีๆถือดีๆถือดี
Mister Klein นะคะ มีสูตรสองแบบ สูตรร้อนและสูตรเย็น ขวดจะเหมือนกันค่ะ แต่ว่าหน้ากล่องไม่เหมือนกัน สูตรร้อนจะทาแล้วร้อนจัด อย่าทาเยอะ ตอนกลางคืนน่ะ ก็ใช้สูตรร้อนน่ะ
เออ
ทา แล้วก็ห่มผ้าห่ม เฮ้ย ความรู้สึกมันเหมือนกับอยู่ในสปา
อบไอน้ำ
เหมือนอยู่ในตู้อบสมุนไพรอ่ะ ส่วนสูตรเย็นนะคะ เอาไว้สำหรับวันเบาๆที่เหมือนอยู่ในสปาค่ะ คือถ้าสมมุติเราปวดไมเกรนนะคะ เราสามารถทาตรงนี้เพื่อผ่อนคลาย กลิ่นมันหอมด้วย
หอมกลิ่นมันกลิ่นมันหอมจริง
ๆอืม
เออ ข้อดีข้อดีอย่างหนึ่งคือ
เดี๋ยว ทำไมพรีเซนเตอร์เปลี่ยน mood เร็วจังวะ
มันทาแล้วไม่เหมือนคุณยาย
อืมเออกลิ่นมันไม่ได้แบบโบราณ
เออ เออ
หรือว่าถ้าผู้หญิงปวดท้องประจำเดือนเป็นลองแล้ว
อืม อืม
ลองทาตรงหน้าท้องนิดหน่อย
อ่า
ก็ดีมันช่วยเหมือนผ่อนคลายดีสูตรเย็นจะเบาๆหน่อยสำหรับวันเบาๆ
เออ อ่า อะไรอ่ะ
อันนี้คือสต็อกเหรอ
สต็อกสต็อก
สูตรร้อนจะมีรูปไฟอยู่ตรงนี้นะคะ เขียนว่า hot cream ส่วนสูตรเย็นจะไม่มีรูปไฟนะคะ หน้าตาเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเขียนว่าเย็นนะคะ เพราะเราเขียนเอง
อ่า
<laughs> การงง ไอ้นี่นะ เหมือนอะไรรู้ไหม
อะไร
เหมือนซินเดอเรลล่าอะ
ทำไมอะ
คือ หน้าตาอย่างนี้นะแต่ หน้าตาดู soft เลย
เออเออ
แต่โคตรร้อนเราใช้มาทุกยี่ห้อและ
อ่า
confirm เลยด้วยด้วยเกียรติของ editor
สัญญาด้วยอีกคนนะด้วยเกียรติของโมเดลเลอร์เลยนะ
เบสส่งไปให้พี่ที่เป็น editor เขาบอกเขาก็ใช้อยู่อะ
เขาบอกว่าอะไรไม่ต้องส่งมาพี่ก็ซื้ออยู่อย่างเงี้ยเหรอ
แต่เขาบอกว่าส่งมาอีกก็ได้
อ๋อ
<laughs> ไปลองดูสอบถามโปรโมชั่นว่ามาจากช่อง JAB Studio นะครับได้โปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับติดต่อไปที่ Mr.klein ใน Facebook ได้เลยจริง
และครีมมันอะบางพอแล้ว
เออคือทาแล้วมันซึมเร็วมากอันนี้คือที่แตกต่างเลย
เออใช่พอแล้วเดี๋ยวขายดีเกิน
ครับ
เดี๋ยวเราไม่มีใช้
มารีวิวที่โต๊ะทำงานของเรากันดีกว่าค่ะ
ครับ
จริงๆใช้โต๊ะยังไงก็ได้เก้าอี้ยังไงก็ได้ที่เราชอบคอมสเปคอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวแคปให้ดูนะคะ <laughs> ซึ่งอ้างเป็นคนจัดให้
อืม
แล้วแต่สเปคที่เราใช้เราใช้แค่ Premiere Photoshop Illustrator เอ อี บ้างบางส่วน DaVinci บางส่วนจัดสเปคตามที่งบประมาณของคุณแล้วก็จอมีสามจอแล้วแต่บางคนก็อาจจะใช้จอเดียวในการตัดก็ได้แต่เบสใช้สองจอเป็นหลักอันนี้คือดูคือตัดอันนี้คือดูภาพ preview นะคะว่าถึงไหนแล้วอะไรอย่างนี้ส่วนจอข้างบนคือจอที่ให้ลูกค้าดูเบสก็จะนั่งตรงนี้ลูกค้าก็จะนั่งข้างหลังพวกกระดาษพวกเนี้ย
อืม
เอาไว้จดดูเน่าปะ
มันกระดาษ reuse นั่นแหละ
ใช่จริงๆมันเป็น
จดว่าต้องทำอะไรบ้างในโปรเจกต์นั้น
เป็นบอร์ด เป็นบอร์ดที่เขาให้มาแล้วเบสก็จดนี่นะคะยา
ๆยาแก้ปวดยาคลายกล้ามเนื้อ
ยาคลายกล้ามเนื้อ อันนี้ไม่ได้เซ็ตนะนี่มันวางไว้เลยนะเพราะเป็นปวดจริงๆแว่นตา มันมีทำไมต้องสองอันก็ไม่รู้นะคะสมุดโจทย์งานต่างๆเผื่อเราลืมสิ่งสำคัญคือกำลังใจ
จากเอ็ดเวิร์ด
Edward Scissorhands ค่าย Hollywood Collectible สเกลหนึ่งต่อสี่นะคะ
อ่า ตัวเล็กกับตัวเล็กค่ายอะไร
ค่าย McFarlane หนึ่งต่อสิบสอง
อืม
Edward เวลาเราตัดเหนื่อยๆอ่ะดูที่ preview อยู่ตรงนี้แล้วก็เย้ยตาไปดูอยู่นิดนึง
อ่า ก็ไม่พ้นการตัดอยู่ดี
อ่ะอันนี้คือขั้นตอนการตัดงานตัดต่อของโฆษณานะคะสมมุติว่าเรามี connection หรืออะไรแล้วเบสเป็นฟรีแลนซ์ตัดต่อใช่ไหมขั้นแรกเลยเรารออยู่เฉยๆ
อืม
รองานมา
ครับ
โปรดิวเซอร์ก็จะติดต่องานมานะคะเขาก็จะโทรมาหรือว่าผู้กำกับเองเนี่ยก็จะติดต่อมาโดยตรงเฮ้ยเช็คคิวหน่อยเขาก็บีบงานคร่าวๆตัดงานอะไรของลูกค้าอะไร
อืม ครับ
budget เท่าไหร่กี่นาทีอะไรเงี้ยเขาอะจะเลือก editor ให้เหมาะสมกับงานนั้นๆสไตล์แบบเท่ๆหน่อยเขาจะไปอีกคนนึงหรือการเล่าเรื่องคนนี้เล่าเรื่องได้ดี
อ่า
ครับ
อืม
คนนี้ตลกแล้วแต่ว่าเราถนัดอะไรขั้นตอนที่สอง ลงคิวเลยสมมุติดิวแล้ว
ครับ
อืม
ขั้นที่สามรอรอ footage จากกองถ่าย
ครับ
อืม
อันไหนถ้ารีบๆมากใช่ไหมเขาถ่ายเสร็จปุ๊บเขาจะเอามาจากกองถ่ายมาให้เลยเว้ย
อ่าเคยเห็นอยู่มา
อืม
เอา
เร็วจะมีมาเร็วมาส่ง
วินมอไซค์มาเลยอะไรเงี้ย
เออ
ใช่
บางทีนะยังถ่ายไม่เสร็จนะแต่เอา
ครับ
footage มาให้ก่อน editor ก็เลือกฟุตไปก่อนไปอะไรเงี้ย
ใช่ อืม
เทปเนี้ย สบายสบายถูกไหม
อืม
งั้นขอทายาได้ไหม ปวดปวดหลัง
คุณฉอล้อเขาปะเนี่ยฮะ
ไม่ได้ฉอเลาะ
ไม่ได้ไหม
ปวดจริงๆ
ปวดจริง
อ่า
Mr.klein ครับ Mr.klein ช่วยผมด้วย
มันจะไม่น่าเชื่อตรงนี้มาย้ำนี่แหละเอาจริง
ขั้นตอนที่สี่
ครับ
คือการรับฟุตมานะคะเป็น external หรือ
ครับ
hard disk แล้วแต่ความเยอะมาเป็นแบบนี้
ครับ เขาเรียกว่า
external
อ่า
ถ้าอันไหนเยอะจัดมันจะมาเป็นแบบนี้
อยู่ไหนอันนี้คืองานลอยอยู่เหรอ
อันนี้คือยังไม่เสร็จ
อันนี้เรื่องจริงนะครับ
ยังไม่เสร็จเขาเรียกว่าอะไรนะ
ก็เป็นแบบว่า
hard disk
จริงๆมันคือ external เหมือนกันครับ
ลูกใหญ่
แต่ว่าความจุมันจะต่างกันแล้วก็ความทนทานในการใช้อะไรเงี้ยมันก็จะต่างกัน
ครับ อืม
มันก็เลยต้องขนาดที่ใหญ่หน่อย แล้วก็ต้องมีไฟเลี้ยงที่เยอะขึ้น
อย่างนี้แพงไหม
ก็ก็แพงครับเพราะว่าความจุเขาโอ้ก็แล้วแต่ความจุเลย
เท่าไหร่
เป็นหมื่นก็มีนะครับหลายหมื่นก็มี
เหรอ เหรอ
มีสองลูก
ครับผม
อืม
คิดดูว่าเยอะขนาดไหน
อืม
อืม ก็คือที่หน้ากองเขาจะรวบรวมมาให้แล้วผ่าน external hard disk นี่แหละ
ครับ
แล้วก็ส่งมานะครับ ด้วยรถด้วยเรือด้วยอะไรก็แล้วแต่
เรือเลยเหรอ
เอาก็สมมุติถ้าอยู่อโศกอย่างเงี้ย เรือมันก็เร็วกว่าไง
ถามถามแทนน้องๆได้ไหม
ป่าละ
ครับ
มีส่งผ่าน Google Drive มีอะไรอย่างนี้ไหม Cloud คือ
มีแต่
แต่น้อย
น้อยมาก
เพราะว่าฟุตมันเยอะใช่ไหมล่ะ มันโหลด
ใช่
ใช่
นาน
ถ้าโฆษณา แทบเป็นไปไม่ได้เลยเป็นอย่างนั้น
ใช่
อืม
น่ะถ้าเป็นงานที่แบบเล็กๆคือพี่ที่อยู่เมืองนอกเขาก็ส่งมาให้ตัด
ครับ
เขาก็ส่งไดร์มา
อืม
อืม
ส่งเมลมา WeTransfer มาก็ได้อะไรเงี้ยแบบไม่เจอ
ครับ
ใช่
หน้ากันเลยเงี้ย
อืม อืม
ก็ได้เขาก็ส่งมาอย่างนี้นะแล้วก็พร้อมกับให้ดู report น้องๆอาจจะยังไม่เคยเห็น
อืม
ครับ
report มันจะมีสองแบบ Sound Report กับ Camera Report
ครับ
ก็คือ Sound Report เนี่ยเวลาถ่ายใช่ไหมเขาก็จะอัดเสียงแยก
ครับ
ด้วยไมค์บูมเคยเห็นไหมที่ถือเงี้ย
อืม
อ่า
อ่ะแล้วก็ Camera Report จดว่า roll ที่เท่านี้มีกี่ฟุต roll ก็คือโฟลเดอร์หนึ่ง
อ่าคือถ้าสมัยก่อนมันเป็นม้วนฟิล์ม
เขาเรียกว่าอะไรวะ
เขาเลยใช้คำว่า roll
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้พอมันแยกเป็นโฟลเดอร์ เขาก็ยังใช้คำว่า roll อยู่เพื่อไม่ได้กันความผิดพลาดหน้ากองอะไรเงี้ย
แบบ ช็อตนี้ take นี้คลิปที่เท่านี้
อ่า
อ่า
มันเป็นอะไร
ครับ
ข้างบนนะอย่างเช่น ไอ เอส โอ เท่านี้ White Balance ห้าพันสอง เค
ครับ
อ่า
Resolution โฟร์ เค อะไรเงี้ย
อืม
ที่เขาบอกไว้เนี่ย
อืม
คือกันฟุตเสียแล้วต้องถ่ายใหม่
อ๋อ
ใช่
เขาจะได้ตั้งเท่าเท่าเดิม
การที่เราจะรู้ช็อต take คลิป มันดูจากไอ้แก๊ปแก๊ปถูกไหม
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้แก๊ปแก๊ปเนี่ย
ใช่ slate
slate
slate อ่า เด็กเด็กๆบางคนไม่รู้จัก slate แบบว่าเขาเอาไว้ทำอะไรคิดว่าถ่ายหนังเท่ๆก็ถือไว้ไปโชว์ตามบ้านอะไรเงี้ยจริงๆอ่ะไอเนี่ยมันคือตัวสำคัญเลย
อ๋อไม่ใช่
ใช่
ใน Terminator ภาคสองอ่ะฉากที่ไอ้ skeleton เหยียบหัวกะโหลกแตกอ่ะ
เออ
อืม
เขาเตรียมไว้สามสิบสี่สิบหัวเลย
โห
อ่า
เพราะว่าแตกไม่สวยอะไรเงี้ย
ครับ
อ๋อ
อืม
นั่นแหละแล้วเขาก็มี remark ไว้นะสมมุติว่าผู้กำกับชอบ
ครับ
take นี้
อืม
อืม
เขาก็จะวงไว้แล้วไฮไลท์ว่าเอา take นี้
take นี้สวย
อ่า take นี้
อ่า
อ่า
สวยแต่ที่สำคัญเลยมันเอาไว้ดูว่าฟุตครบไหมพอ
ครับ
อ่า ฟุตครบไหมใช่
อ๋อ
เดี๋ยวเบสจะเช็คให้ดูนะฟุตครบไหม
อืม
roll ที่เก้าดู roll ตรงนี้
ครับ
อืม
อันเนี้ย reload แปลว่าไปโหลดเข้าคอมแล้ว
อ่า
มีกี่ฟุตหนึ่งถึงสิบสองสิบ
สิบเอ็ด
อ่า
อ๋อสิบสอง
สองนี่
เรียบร้อยไปแล้ว editor โจ
ไปแล้ว
ทำ อะไรเอ
Camera A อันนี้ดูนะ A ตรงนี้แล้วก็ศูนย์เก้า
อืม
อ่า
Camera A นะคะ A ศูนย์เก้า สิบสองฟุตครบไหม สิบสองฟุต
อ่าดูกันอย่างนี้นี่เอง
ใช่ ครบ จบ เช็คแค่นี้ทำให้ report
อืม
ครับ
sound ก็เหมือนกัน
ครับ
ก็เช็คประมาณนี้
ครับ
อืม
เขาส่งมามีฟุต มี report แล้วก็ต่อไปบางทีก็มี breakdown มาให้ด้วย breakdown ก็คือเหมือนแตกรายละเอียดในการถ่ายทำอะ
ครับ
ครับ
อย่างเช่นแปดโมงถึงเก้าโมงถ่ายช็อตนี้
อ่า
อืม
แล้วก็ remark ไว้ข้างท้ายว่ามันคืออะไร
ครับ
อืม
remark prop remark อะไรที่ต้องเตรียมหรืออะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
อืม ประมาณนั้น หลังจากมี breakdown แล้วใช่ไหม ก็อาจจะมี storyboard เข้ามา
แต่สิ่งที่ไม่สำคัญที่สุดนะครับที่ไม่ต้องส่งมาเลยสำหรับงานสายนี้ก็คือ
เงิน
เบรกแดนซ์
อ๋อ
มันจะเกะกะตอนตัดนะครับถ้าจะมีคนมาเต้นอยู่ข้างหลัง breakdown ส่งมาได้แล้วเบรกแดนซ์จะส่งมา
ได้ได้ นี่คัดได้มุกหนึ่งนะเนี่ย
แปลว่าอะไรรู้ไหม
นอน
แล้วแหละ
ตอนตอน
นอนพอนอนพอ
ตอนที่มันเงียบอะมันคิด อันนี้ storyboard ที่เบสเคยตัดนะคะ เขาจะบอกว่า อันเนี้ยช็อต
อืม
เวลาถ่ายทำอะช็อตที่หนึ่งช็อตที่สองช็อตที่สามสี่ห้าเนี่ยตามนี้แต่
อืม
breakdown มันจะสลับนะอาจจะถ่าย
มันแล้วแต่เขาถ่ายตอนไหนก่อน
เออ storyboard อะมันคือการเล่าเรื่องเป็นลำดับตามเนื้อหาหรือภาพที่อยู่ในหัวผู้กำกับ
ใช่
มันจะมีภาพอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็มีเสียง
ถ่ายลูกค้าด้วยให้ลูกค้าดูว่าเป็นจะเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้บางคนวาดเอาบางคน retouch เอาแล้วก็มีถ่ายจากที่จริงแล้วใช้คนอื่น blocking แทนอะไรอย่างนี้
อืม
อืม
อ่า
ขั้นตอน
ขั้นตอนที่ห้านะคะ cut ฟุตมานั่งดูฟุตทุกฟุตทุกคลิปทุกวินาทีดูทุกอันให้ละเอียดเลยนะ
ครับ
แล้วดูช็อตที่ดีที่สุดสำหรับเรา
อืม
แล้วพอเราเอาลงแล้วผู้กำกับบอกว่าทำไมไม่ใช้ช็อตที่ฉันอยากใช้อะ
อืม
เราต้องบอกให้ได้นะ
อ่าเราต้องมีเหตุผลในการ
เออ
อื
เลือกอันนั้นด้วย
ใช่
ม
แล้วค่อยมาเถียงกันว่ายังไงดี
อืม
อืม
เราอะไม่ได้เห็นหน้ากองหรอกแต่เราเห็นในจอ แล้วก็ต้องตอบคำถามให้ได้ว่าทำไมถึงเลือก take นี้
อืม
อืม
ถ้าผู้กำกับไว้ใจเรา
ครับ
บางทีก็ปล่อยเลยแล้วแต่เลย
อืม
อืม
ไว้ใจ
ครับคล้ายๆกันนะเหมือนคนจ้างงานพี่อย่างเงี้ยอยาก
ใช่
เออ
ได้แบบไหนครับแล้วแต่พี่เลยครับ
เออเออใช่
อืม
โอ้อย่างนั้นนะทำโคตรมันเลย
ใช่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  อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูไทม์ไลน์ที่เบส cut ฟุตนะคะ อันนี้แค่ interview นะ นี่คือฟุตจริงๆ
สีแต่ละสีคืออะไร
mark ไว้ให้ตัวเองเข้าใจ
แล้วแต่มาร์คใช่ใช่
แบบหนึ่ง scene หนึ่ง scene หนึ่ง scene
อ่ามี editor ไม่แบ่งสีไหมกูจำได้อะไรเงี้ยไม่มีหรอก
อะไรเงี้ยแหละ
ว้ายไม่มีทาง
มันจะเหนื่อยเกินไปนะตอนตอนกลับมารูดมันจะเหนื่อยนะเอาจริง
ใครจะจำได้ แล้วดูนี่เจ็ดชั่วโมง
เออ
ดูไปตาแหกเลย แต่นี่เบสเว้นไว้ไงบางทีอาจจะไม่ถึงอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
อะไรที่ เบส cut ขึ้นมาเงี้ยเออคือช็อตที่ดี คือช็อต
อืม
อืม
ที่ดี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  อันนี้คือช็อตที่ดีนะ
ครับ
อ่า
แต่นี้คือช็อตที่ใช้แล้ว
ครับ
อ่า
เวลามาลงตอนตัดอ่ะจะได้แบบว่าเออใช้ไม่ซ้ำไงเลยไม่ต้องมา
อาจจะไม่ซ้ำ
อืม
หา คืองานที่เบสตัดมันมีทั้งแบบสัมภาษณ์ แล้วก็มีแบบว่า insert ด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
การตัด interview เนี้ย
ครับ
คือเราฟังให้ทั้งหมดให้ครบ
อืม
จบ เสร็จปุ๊บ เรามานั่งย่อยจับใจความไม่ดีแล้วมาย่อยอันนี้คือการย่อยครั้งที่หนึ่งของเบสก้อนนี้คือย่อยครั้งที่สอง
อืม ครับ
ก้อนนี้คือย่อยครั้งที่สามก้อนนี้คือย่อยครั้งที่สี่
โอ้โห
คือบางคนอาจจะไม่ทำงี้ก็ได้ก็อาจจะแบบตัดมาถึงเป็นตุ้งอันสุดท้ายเลยก็ได้ที่ทำเงี้ยเพราะอะไรรู้ไหม
อ่า ครับ
อืม
เวลาลูกค้าถามว่าช็อตตอนเนี้ยจำได้ว่าเขาพูดอย่างนี้นี่นาแล้วเราตัดออกไปแล้วอะ
อ่า
เราจะได้ไม่ต้องไปหาใหม่เราจะได้จำได้ว่าเฮ้ยเรามันอยู่ตรงนี้แต่เราออกไปแล้วเพราะว่ารู้สึก
อ่า
อืม
ว่าไม่จำเป็นเท่าไหร่อะไรงี้
อืมคือให้เขา
ครับ
recheck ได้ว่าโอเคเราไม่ได้ทิ้งไปเฉยๆนะ
ครับ
ใช่
แต่มันผ่านการทำงานผ่านความคิดของเราไปแล้วเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเอามารวมกันน่ะคิดดู
คือบางคนมันอาจจะมองว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้ซับซ้อนไม่ได้ยากมากมายอะไรเท่าไหร่
ลองมาทำดู
อ่าต้องลองทำดูใช่
เห็นไทม์ไลน์อย่างงี้แต่มันก็คือแบบว่าโอ้โห ปวดหัวกันมายกใหญ่
ครับ
อ่า
อ่าประมาณนี้นะคะอันนี้คร่าวๆเราอาจจะใส่ sound ไปแบบ guideline เพื่อให้เขาไปทำในห้องเสียงอีกทีก็แล้วแต่
อืม
ครับ
วางเพลงนี้อ่ะอย่าลืมนะเวลาเราได้ฟุตมาเรามี camera report แล้วเรามี sound report แล้ว
อืม
ครับ
จับ sync เสียงกันด้วยนะเว้ย
ซิงค์เสียงในที่นี้หมายความว่าอะไร
ก็เอาเสียงให้ตรงกับภาพอ่ะ
อ๋อโอเค
ก็
อ่า
เพราะเขาอัดแยกมาถูกไหม
คือ ใช่ใช่อัดแยกมาเบสเคยนะเว้ยไม่ดู
อ่า อืม
ประมาทตัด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 เฮ้ยเสียงมันทำไมมันไม่ดีวะไปนั่งดูทีโอ้โห
ทำใหม่
พลาดแยกมา
อืม
เออ
ไปเพชรบุรีเลยค่ะตัดใหม่
เออตัดใหม่
<laughs> เฮ้ยนี่มุกควรตัดเหรอวะเนี่ย
ตัดใหม่
มัน มันต้องตัดใหม่จริงเพราะว่ามันหั่นไปแล้วไงคือเราจะมานั่งเล็งกราฟเสียงเพื่อตัดแบบเนี้ยแม่งก็ไม่ใช่มันก็ยากไป
เออเออ เออเออ เออ อ่าโอเค
แบบอย่างเซ็งอะเออแบบเซ็งมากไปเพชรบุรีอย่างไกล
เออโอเค
<laughs>
ถ้าใครเป็น editor อย่าประมาทนะคะอันนี้คือเบ็ดเบ็ด
ครับ
อ่า
พลาดมาแล้วเตือนตัวเองด้วย
อ่า
อืม
พอเรา cut ฟุตอะไรงี้ใช่ไหมเสร็จปุ๊บ
อืม
ขั้นตอนที่หกเลือกเพลง
อืม
อ๋ออันนี้สนุกไหม
ไม่หนุกเลย
<laughs>
เราต้องดีลกับผู้กำกับก่อนถามเลยว่าเขาอยากได้เพลงประมาณไหน
อืม
ส่ง ref มาให้ดูหน่อยได้ไหมแล้วก็ส่งไปให้เขาเลือก
อืม ครับ
พอเขาเลือกเสร็จปุ๊บมันต้องมีหลาย option มีหนึ่งสองสามสี่ห้าให้เลือกตามสบายเลยแล้วเราก็ค่อยลงมาตัด
ครับ
อืม
มันจะมีมุกที่ editor บอกว่าแบบดีมากเลยค่ะแต่ขอเปลี่ยนเพลงได้ไหมคะเงี้ย โอ้โหน่าเสียเลยนะ
ครับ
คือสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดอะ
อืม
มันลงจังหวะลง tempo ลงล็อกไว้หมดแล้วอะ
ครับ
อ่า
ภาพตรงนี้พอนี้ขึ้นนะเพลงมันต้องอย่างนี้นะ
ใช่
แล้วพอเขาเปลี่ยนเพลงคือแบบ
เปลี่ยนเพลงก็คือเปลี่ยนจังหวะการเล่นของวิดีโอไปด้วย
<laughs> หมดเลยเราต้องมานั่งแบบ
ใช่การเล่าเรื่องทุกอย่างมันจะเปลี่ยนหมดนะครับ
trim ทีละนิด trim ทีละนิดเพื่อให้มันลงกับเพลงใหม่อะไรเงี้ย
ครับ
อืม
ไอการเรื่องเพลงเนี่ยมันนานพอๆกับการคัดฟุตเลยนะ
อืม
อ่า
<laughs> หาเพลงไม่ใช่หาง่ายๆนะที่จะถูกใจอ่ะ
ก็เคยเห็นเบสหาอยู่วันหนึ่งอะ
โอ้โหเครียดอ่ะ
อืม
ใช่
เครียดมากๆจริงๆขั้นตอนที่เจ็ด
ครับ
คือดูบอร์ดดู storyboard นั่นแหละ
อ๋อ
แล้วก็ตัดต่อเลย
ครับ
อืม
อ่าอันนี้แล้วแต่สไตล์เลยว่าใครจะถนัดยังไงขั้นตอนที่แปด พอตัดเสร็จแล้วนะคะก็ส่งให้ผู้กำกับดู เฮ้ยคุณ
นะ
<laughs> คุณจะทาทุก
เหมือนทาขมับบาน
ๆอันนี้สูตรร้อนนะ
ตัวตัว
ปกติใช้สูตรร้อนทาขมับอยู่แล้ว
จริงวะเนี่ย
บ้า
จริง
มันร้อนไป
ใช้นิดเดียว
ขั้นตอนที่แปดตัดเสร็จนะคะก็ส่งออนไลน์ให้ผู้กำกับดู
ครับ
ก็ export ไปให้ผู้กำกับดู
เขาก็จะคอมเมนต์กลับมาแหละว่าช็อตไหนแบบต้องแก้ไหมหรือแบบ
อืม
ตรงไหนเปลี่ยนได้นิดนึงหรือว่าเปลี่ยนฟุตช็อตนี้หรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ประมาณนั้น
อ่าลองแก้ไปหลายๆ option ให้เขาเลือกดู
ครับ
ครับ
มันแก้ก่อนที่จะถึงวันที่ขั้นตอนที่เก้าคือวัน sit in
อืม
ซิทอินแปลว่า
ผู้กำกับมานั่งเนี่ยมานั่งข้างหลังเลย
อืม
เราก็มานั่ง แก้กับเขา
อ่า
อืม
ยันดึกอ่ะเช้ายันดึกอ่ะ
อ่า ครับ
แก้เพื่อก่อนที่จะไปเจอลูกค้าเอเจนซี่
อืม
อืมขั้นตอนที่สิบคือวัน double head คือ
อืม
อืม
วันที่ชี้ชะตาเราเลย
อ่า
อ่า
ก็คือไปเจอลูกค้าเอเจนซี่และ production นี่แหละทีมเรา
ครับ
อืม
เราต้องไปก่อนกับเอเจนซี่คือไปตบตีกันว่าเอออันเนี้ยเป็นเวอร์ชันที่โอเคก็แก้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 
อืม อืม
แล้วค่อยมาเจอลูกค้าอีกทีตอนบ่ายๆอะไรเงี้ยเราแค่พกสิ่งนี้ไป
อืม ครับ
อ่า
ไอ้ข้างนอกแต่
แต่
อย่าทำแบบนั้นเลย
อ่า
คือเอาคอมเราไปด้วยก็ได้ editor บางคนมีอาวุธแบบไหนก็เอาไปอย่างเช่นถนัดคีย์บอร์ดแบบนี้ถนัดเมาส์แบบนี้
อืม
ก็เอาไป
ขั้นตอนแรกเมื่อไปถึงห้องตัดเราก็คือไป set station ที่เราทำงานคล้ายๆกับที่เราทำอยู่ที่บ้านนั่นแหละใช่
อ่า
ใช่
ไหม
ครับ
ก็คือเสียบคอมไลน์จอเข้าทีวีของ
อืม
ครับ
เขาคือจริงๆอ่ะที่เอาคอมไปเพราะว่าให้มั่นใจเพราะว่าเราใช้เวอร์ชันนี้เดี๋ยวห้องตัดมันใช้อีกเวอร์ชันหนึ่งก็ต้องมา
อืม
อืม
โอ้ยมันรุมมาตุ้ม
บางทีเรามีซอสส่วนตัวของเราด้วย
ใช่ห้องตัดต่ออ่ะมันจะมีด้านหลังที่เอาไว้ให้ลูกค้านั่ง
อืม
แยกโซนกันเลยแล้วแต่ห้องที่เราเช่าว่าใหญ่แค่ไหน
อืม
อาหารอาเหินพร้อมส่วนฝั่ง editor ฝั่ง production ก็จะนั่งอีกฝั่งหนึ่งแต่ลำโพงเขาอาจจะดี
อืม อืม
อืม
surround แล้วก็บุผนังที่เก็บเสียง
อ่าการสะท้อน
เวลาเช็คมันจะได้แบบชัดเจนอะไรเงี้ยห้องตัดต่อมันต้องมีที่รับรองลูกค้าไว้สำหรับกินข้าวด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืม
อันนี้ก็คือรูปที่เบสเอามาให้ดูว่ามันจะคร่าวๆนะจริงๆมันใหญ่กว่านี้แหละไม่ได้ถ่ายไว้อันนี้คือถ่ายที่แบบว่าพวกเรานั่งกินข้าว
ครับ ครับ อืมเหมือนจะดูสบายนะ
คืออยู่ห้องนี้มันสิบชั่วโมงอะ
ดูจากเก้าอี้ที่เขาเลือกใช้ให้พนักงานตัดต่อนั่งนะครับไม่ว่า
อืม
เฮ้ยเก้าอี้ยี่ห้อเดียวกับเราอะ
ไม่ว่าจะเป็น Steelcase นะครับหรือ
ใช่ใช่
Herman Miller นะครับก็แสดงว่าสุขภาพทั้งนั้น
ไอ้เก้าอี้เนี้ยดีมากเลยนะคือหมื่นเจ็ดกว่า
กี่หมื่น อืม
อืมใช่แต่ตัวซ้ายถัดมาหน่อยอันนั้นก็จะแพงขึ้นไปอีกเยอะมากห้าหมื่น
กว่า เอาจริงเหรอ วู้จริงเหรอ
หูจริงวะเนี่ย
ใช่
อันนี้ไม่รู้มาก่อน
วันหลังลองไปนั่งดู
<laughs> จอทีวีนี่ แอล จี นะ
อืม
อืม
แพงไหม
คิวเลต โอเลตอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ว่าค่าสีที่เขาต้องการนะอยากให้เป็นแบบไหน
แต่เนี่ยยังไม่ซีเรียสเท่าตอนทำสีตอนทำสีก็อีกแบบหนึ่งเลยห้องจะอยู่เหมือนอยู่ในยานเลยอะ
อืม คือแสงรบกวนน้อยที่สุดเพื่อให้สีที่เห็นตรงที่สุด
ใช่มืดตุ๊บ
อืมอืมใช่ใช่ใช่เคยเห็นอยู่
อืม
อันนี้ก็คือให้ดูคร่าวๆเพราะว่าแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันแหละอันนี้คือห้องที่เบสไปตัดล่าสุดเบสก็เลยเอามาให้ดูล่าสุดอืมแล้วคิดดูพี่มีเป็นสิบคนอยู่ข้างหลังอะ
อืม ครับ
อืม
ครับ
แล้วมีเราคนเดียวที่เขารอ
ครับ
กดดันปะ
กดดัน
ล่าล่าสุดนี่อยากเล่า
อืม
คือไป Double Head ตั้งแต่ประมาณ
แปดโมง
แปดโมงจนถึงสี่ทุ่ม
อืม
อืม
แก้แก้ หูจนเบ็ดเบอร์อะ
ครับ
เบอร์แบบเหมือนเขาบอกว่าแก้ตรงนี้เบ็ดไปแก้ตรงนี้แล้วอะ
เออเออ
เออ
เขาก็ขำเว้ยแต่โชคดีที่ลูกค้าไม่ดุ
เออ
อืม
เออลูกค้าไม่ดุแล้วก็แบบทุกคนก็เข้าใจว่ามันเบลอร์มันมันเหมือนรื้อใหม่เลยอะ
เออ
อืม
สิ่งที่ลูกค้าคอมเมนต์น่ะคือสิ่งที่คนทั่วไปต้องดู
ใช่
ครับ
ลูกค้าครับ เขารู้วิธีการขายของเขาอยู่แล้ว
อืม
production รู้วิธีการทำสื่อ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าสองคนน่ะมาคุยกันอ่า
ต้องมาเจอ
มันก็ต้องเป็นความเห็นของทั้งคู่ที่บอกว่าคุณจะขายแบบเนี้ย สื่อแบบเนี้ยจะดีที่สุด
อืม
อืม
อ่า
แล้วเราก็แก้อย่างนั้นแหละจนเสร็จ
ก็อย่างเราเป็นผู้ชมเนี่ยนะ เวลามีโฆษณามา ท่านผู้ชมอาจจะกดข้ามหรือบางคนชอบดูโฆษณา แต่พอมีโฆษณามา ผมเงี้ย ผมดู art ดู
ใช่
prop ดูฉากแล้วเอ้ยแม่งเซ็ตยังไงวะแอะอันนี้หน้าต่างหลอกมีไฟ
เออเออ
เอาต้นไม้มาบัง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 อะไรอย่างงี้เบสจะดูการตัดโป๊ะปะโป๊ะปะ
เอออะไรอย่างนั้น แล้วบางทีโฆษณาแบบว่าเฮ้ยตัดอะไรอะอะไรเงี้ยแต่เบสอะไม่เคยที่จะเบลมมันเลยนะคือเราอยู่ตรงเนี้ยเรารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะ
อืม ใช่เออ
อ่าเบื้องหลังก่อนที่จะออกมาเป็นงานแบบเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
<laughs> มันเกิดอะไรขึ้น
มันมันจะรู้อยู่ว่ามันเกิด
เออ
เขาน่าจะแบบตบตีต่อยอุ้ยว้าว
อะไรขึ้น อ่า
เออ
เนี่ยนี่
มันไม่ถูกใจคนตัดร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้า
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ถ้าไม่ใช่งานตัวเอง
แล้วแต่ลูกค้าเลยแต่เราแล้วแต่เอเจนซี่ ตรงกลาง
อืม
มันคืออะไร
ใช่
ครับ
แค่นั้นแหละทุกๆคนที่เห็นโฆษณาน่ะเขาผ่านกันตบตีกันมาแล้วนะคะ
<laughs>
อย่าไปว่าเขานะคะเขาเหนื่อยกันมาเยอะแล้ว
<laughs> เออ
ใช่
อะไร
อ่า
ใช่
งี้ต่อไปนะคะข้อที่สิบเอ็ดนะคะรอเงินเข้าแค่นั้นแหละ
ครับ
<laughs> จบหน้าที่เราแล้วเอาเป็นว่าปกติแล้วการรับเงินอ่ะมันรอสามเดือนอ่าทาง production ก็จะส่งใบหักภาษีมาเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะแล้วเราก็เอาใบเนี้ยค่อยไปหักภาษี
อ่า
อืม
ทีหลัง
ไปยื่นภาษี ยื่นขอคืนภาษี
เออ
เกินเราก็ไปขอคืน ถ้าขาดเราก็ไปจ่ายเพิ่ม
อืม
อย่าลืมไปยื่นภาษีกันนะคะ
ใช่
<laughs> หลังจากเนี้ยเผื่อคนอยากรู้เขาอาจจะเอาไปทำสีทำเสียงในห้องเสียงหรือว่าจะไป telecine ที่ลบรอยนู่นนี่คือโฆษณามันเยอะนะ process
ครับ
ใช่
อะ
อืม
ตัดต่อเนี่ยเบนไม่เคยเกินอาทิตย์อย่างมากสุดประมาณสี่วันห้า
อืม ครับ
อืม
วันแต่ส่วนใหญ่จะมาสองวันเสร็จสามวันเสร็จ
อืม อืม
อืม
แล้วเบนต้องมีงานตัดแจ๊บใช่ไหมมีงานตัดโฆษณา
อืม
มีงานตัดของคนอื่นอีกเอาเวลาไหนพัก
อืม
เอาจริงๆบางคนอาจจะบอกว่าไปญี่ปุ่นก็พักแล้วไง
ทำงานวุ่นวายเลยแหละ
คือจะบอกว่า
ก็ไม่ได้อยู่ดี
ก็ไปถ่ายอยู่ดี
ไปญี่ปุ่น ไปญี่ปุ่นก็ถ่ายกลับมาได้ไงครับ ก็คือไม่ได้พักอยู่ดี
เออ
ก่อนไปนี่เราวางแผนกันนะว่า
ใช่
ระวังมันเบรกดาวน์นะ
ใช่
เออ
น้องๆที่บอกว่าจะให้พี่เบสช่วยสอนตัดต่อหน่อย <laughs> งานตัวเองก็เยอะก็เข้าใจด้วยนะคะที่แบบว่าไม่ค่อยออกกล้องก็เพราะอย่างนี้
เออ
อืม
เวลา on tape แบบเบสก็ดูคอมเมนต์น่ะแป๊บเดียวจบและมาช้าจังอยากให้รู้ process ว่าเบสเป็นคนถ่ายแล้วเบสก็กลับมาตัดแล้วเบสก็ทำกราฟิกแล้วเบสก็
อืม
อ่า
ทำ thumbnail คือมันเยอะมาก
ถ้าไม่อยากรอนะครับ สิ่งที่คุณทำได้ตอนนี้เลยก็คือว่าช่วยกันทำยังไงก็ได้นะครับ ให้เราเกิดรายได้กันเกิดขึ้นมานะครับ
เย่ใช่
เออ
ช่วยกันแชร์ ช่วยกันไลค์ ช่วยกันคอมเมนต์
ช่วยซื้อของเล่นใน
อ่
อืม
กองถงกลางแจ๊บซื้อสติกเกอร์ลายซื้อเสื้อแจ๊บอย่างนี้สี
า อ่า อ่า
ใช่ครับ
ขาวยังเหลืออยู่อะไรงี้ช่วย
อืม
หรือเร็วๆนี้มีเป็นสเปรย์ฉีดของเล่นให้มันสวยสดงดงาม
กันได้
ก็ช่วยอุดหนุนตรงนี้ก็ได้อ่า
ใช่ เพื่อที่เราจะได้มีทีมงานเพิ่ม
อ่า
อ่า
อ่า จะได้แบ่งเบาภาระเบส ทุกคนก็จะได้ดูคลิปเร็วขึ้นด้วย
แล้วอย่าลืมนะคะ ซื้อ Mr.klein ไปด้วยนะคะ
อ่าใช่
เขาเป็นสปอนเซอร์ที่น่ารักนะคะ
ใช่คือถ้ามีลูกค้าที่น่ารักของเรามาเงี้ยก็ช่วยไปอุดหนุนเขาด้วยนะครับก็จะเป็นช่องทางที่จะทำให้ทั้งเรานะครับแล้วก็ลูกค้าเนี่ยเติบโตขึ้นไปด้วยกัน
เออ ใช่
ปวดคอเลยวะ
เออ เอาจริงนะไม่ต้องเป็นสายงานที่ทำแบบ editor หรืออะไรเงี้ยผมเล่นเกมอ่ะก็ถามว่ามันเป็นไหมออฟฟิศซินโดรมอ่ะมันก็มันก็เป็น
เป็นเป็นเป็น
ใช่
อันเนี้ยผมผมนวดอยู่นะครับเพราะว่าเออเราใช้เมาส์เราใช้คีย์บอร์ดอะไรเงี้ยคือมันเป็นการยืดเหยียดแบบพลิกท่าอยู่ละ
เออ เออ ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ไปก่อนพบกันใหม่เทปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ